พุทธวจนะ คำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตามรอยธรรมตอนที่เจ็ด อริยสัจสี่โดยสังเขป ทรงแสดงด้วยความยึดในขันธ์ห้า ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐมีสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น ถือมั่น ห้าอย่าง ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือตัณหา อันใดนี้ที่เป็นเครื่องนำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัด เพราะอำนาจแห่งความเพลินมักทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ ตัณหาในกาม กามตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น ภวตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น วิภวตัณหา ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือความดับสนิท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ ของตัณหานั้น ความสละลงเสีย ความสลัดทิ้งไป ความปล่อยวาง คำไม่อะไรถึงซึ่งตัณหานั้นเอง อันใด ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประเสริฐประกอบด้วย องค์แปด นั่นเอง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลคือความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด